ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นายแว่นลงทุนนะครับ ก็ เพจเรา channel เรานะครับ เพื่อที่จะให้ทุกท่านเนี่ย มีอิสรภาพทางการเงินนะครับ ให้ได้ก่อนปี 2030 นะครับ ก็ผมเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่สามารถที่จะทำได้ทุกท่านนะ แต่ก็ผมก็คิดว่าอย่างน้อยเนี่ยก็ขอให้ เหมือนกับว่าเราสามารถที่จะควบคุม การเงินของเราได้นะครับ โดยที่เราไม่ถูก ควบคุมนะครับ ก็คือ เขาเรียกว่าอะไรบริหารจัดการเงินเราได้นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ โดยเฉพาะ ผู้ที่เพิ่งเริ่มต้นนะครับ คิดที่จะเขาเรียกว่าอะไรเปลี่ยนตัวเอง นะครับ ปรับปรุงตัวเองนะครับ อย่างที่ผมบอกว่า เหมือนในคลิปที่แล้วบอกว่าอยากให้ท้าทายคำพูดที่ว่ามีเงินน้อยก็ สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้นะครับ ไม่ใช่ว่าต้องคาบช้อนเงินช้อนทองมาเสมอไปนะ แต่ก็ผมก็เข้าใจนะครับว่าแต่ละคนต้นทุนชีวิตไม่เท่ากันนะครับ ก็จะมีคนที่ทำได้แล้วก็มีคนที่ทำไม่ได้นะครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ก็แล้วกันเนาะนะครับ ขอให้ทุกท่านเนี่ยสู้ๆนะ <laughs> แต่ไม่รู้จะพูดคำไหนอะนะโอเคนะครับ วันนี้เราจะมาพูดเรื่องการลงทุนนะครับ ผมแบ่งเป็นแนวคิดการลงทุนนะครับ2รูปแบบใหญ่ๆนะครับ2รูปแบบใหญ่ๆนะครับ ก็แบบแรกก็คือลงทุนแบบเก็งกำไรนะ ลงทุนแบบเก็งกำไรนะครับ คือการลงทุนเนี่ยเราต้องรู้ว่าเราทำอะไรอยู่นะ ก็ผมแบ่งเลย2แบบนะครับ แบบที่2คือลงทุนระยะยาวนะครับ ลงทุนระยะยาวนะ เอาแบบแรกก่อนนะครับ เก็งกำไรนะครับ เก็งกำไร ก็เก็งกำไรเนี่ยผมก็ยังแบ่งเป็น2แบบนะครับ ในเก็งกำไรนะแบ่งเป็น2แบบก็คือแบบระยะสั้นมากๆเลยนะครับ กับแบบระยะกลางนะครับ ระยะกลาง ระยะสั้นเนี่ยก็คือจริงๆพูดตรงๆก็คือ day trade นะครับ day trade หรือไม่ก็อาจจะเป็น เขาเรียกอะไร overnight trade ก็คือข้ามคืนขาย weekly trade อะไรอย่างเงี้ย นะครับ การเก็งกำไรแบบเนี้ยก็คือ ก็ไม่ใช่เรื่องผิดนะ ไม่ใช่เรื่องผิด เพราะว่าผมก็มีเพื่อนที่ทำแบบนี้ นะครับ แล้วเขาก็ปั้นพอร์ตขึ้นมาได้เหมือนกันนะ แต่ว่าผมต้องบอกไว้ก่อนว่าการเก็งกำไรระยะสั้นเนี่ยมันก็จะมีความเสี่ยงค่อนข้างสูงนะครับ ก็เหมือนกับว่าเพื่อนผมคนเนี้ยที่เขาเล่นเนี่ยเขาชอบเล่นประเภท เล่นเด้งก็คือหมายว่า เวลาหุ้นมันลงนะครับ มันจะเขาเรียกว่ามันจะมีเทคนิค คือเด้งกลับทางเทคนิคเขาเรียกว่าอะไรนะภาษา technical rebound เขาเรียก technical rebound เนี่ยเขาจะอาศัยจุดนั้นเนี่ย เข้าไปช้อนนะครับ แล้วพอมัน technical rebound ปุ๊บเขาก็ขายไป ซึ่งส่วนใหญ่อาการ technical rebound เนี่ยมันจะเกิดหลังจาก panic นะครับ หลังจาก panic ก็คือหมายความว่าถ้าเราเจอหุ้นตัวหนึ่งที่มัน เขาเรียกเข้าข่าย panic นะครับ ก็คือ ขายกันหนีตายอ่ะนะครับ อันเนี้ย ก็จะมีจุดเขาเรียกว่า technical rebound เกิดขึ้นนะ ซึ่งตัวเนี้ยก็เป็นจังหวะที่เพื่อนผมคนเนี้ยเขาเข้าไปซื้อนะ ถามว่าผมเล่นไหม ผมมีบ้างนะ ก็คือคุยกันเนี่ยแหละ คุยไปคุยมาเฮ้ยตัวนี้มันน่าจะเกิด technical rebound นะ โอเค งั้นเราเดี๋ยวเราลองกันอะไรอย่างเงี้ย มีนะครับ มี แต่ว่าผมไม่ได้เอาตัวเป็นหลักใหญ่ใจความนะ วิธีเล่นแบบนี้ แต่ว่าเพื่อนผมคนนี้เขาเหมือนเอาจริงเอาจังในด้านนี้นะ <laughs> คือ เราอย่าไปตัดสินใครเลยนะครับ ว่าไอ้คนนี้เขาทำแบบนี้แล้วผิด คนนี้ทำแบบนี้แล้วถูก เขาทำแล้วเขาทำเงินได้นะ คือเขาเก่งอ่ะ ก็คือพูดง่ายๆว่า โอกาสชนะเขาเนี่ย คือเขาตั้งแต่เขาเล่นมาเนี่ย เขาชนะไป70แพ้ไป30เขาก็กำไรนะ ชนะไป70แพ้ไป30เขาก็กำไรนะ ก็แต่ว่าเราทำไม่ได้บางทีเราทำแล้วเราเจ๊งเราอะไรเงี้ย <laughs> เราก็เลยคิดว่าโอเคเราเล่นสนุกสนุกตามเขาก็พอนะ คือมันก็ หาเรื่องคุยอะไว้ง่ายได้ทอล์กกันได้คุยกันนะ ก็สนุกสนานกันไปนะ แต่ว่าคนที่เอาจริงเอาจังก็มี อันนี้แบบแรก แบบที่2คือเก็งกำไรแบบอาจจะ ด้วยปัจจัยพื้นฐานนะ ผมใช้คำว่าเก็งกำไรด้วยปัจจัยพื้นฐาน อันนี้ผมทำนะ ทำเลย นะครับ ก็คือผมก็จะหาหุ้นที่เขาเรียกว่าต่ำกว่ามูลค่า จะเรียกว่าเป็นแนว VI ก็อาจจะกึ่งๆนะ เพราะว่าผมชอบประมาณหุ้น turnaround พลิกฟื้นนะ turnaround พลิกฟื้น ก็คือหาหุ้นที่ต่ำกว่ามูลค่านะครับ คือเราคำนวณแล้วล่ะว่ามูลค่า ในอนาคตเขาเนี่ยเป็นเท่านี้ แต่ปัจจุบันเป็นเท่านี้ เอ้ยมันต่ำกว่ามูลค่า หรือว่าหุ้นที่มันกำลังพลิกจากขาดทุนจะมากำไร อย่างเงี้ย ผมก็จะซื้อนะครับ แล้วก็ผมก็ ซื้อเรียกว่าใช้เงินที่ ไม่น้อยอ่ะนะ ไม่เหมือนอันแรก อันแรกผมจะใช้เงินแบบค่อนข้างน้อยนะ ที่เล่นก็หลักเต็มที่ก็หลักแสนนะครับ หลักแสนหลักหมื่นเต็มที่ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหลักแสนนะ แต่ว่าอันเนี้ยผมจะลงทุนค่อนข้างเยอะนะครับ ก็คือจะเยอะกว่าแบบแรกนะ แล้วก็ถ้ามันเป็นไปตามที่คิดก็จะค่อนข้าง ได้กำไรเยอะ ค่อนข้างได้กำไรเยอะนะครับ ซึ่งช่วงหนึ่งผมก็จะใช้วิธีนี้เยอะนะครับ ทำให้พอร์ตโตขึ้นมาเยอะนะครับ แต่พอมาช่วงหลังเนี่ยก็เนื่องจากว่าผมอยากจะรักษาสถานภาพพอร์ตมากกว่านะ ผมเลยเลือกใช้วิธีที่2นะ อันนี้วิธีแรกจบไปแล้วนะ คือ เก็งกำไรมี2แบบระยะสั้นเลย แบบ day trade weekly trade อะไรก็ว่ากันไปนะ แบบที่2เก็งกำไรด้วยปัจจัยพื้นฐาน ก็คืออาจจะ ทิ้งระยะเวลาหน่อยสัก6เดือนนะครับ บางทีก็เดือนหนึ่ง2เดือน3เดือนอะไรเงี้ย เป็นหลักเดือนนะ ที่ปี2ปีก็มีนะ แบบที่2นะครับ แบบที่2ก็คือระยะยาว ลงทุนระยะยาว ลงทุนระยะยาวเนี่ยผมก็แบ่งเป็น2แบบนะครับ ก็คือลงทุนระยะยาวแบบหุ้นเติบโตนะครับ ลงทุนระยะยาวแบบหุ้นเติบโตนะครับ ก็คือ หุ้นที่ผมคิดว่าเฮ้ย มันจะโตขึ้นเรื่อยๆ อย่างเช่น หุ้นตู้กดกาแฟนะ ผมไม่ได้บอกชื่อหุ้นนะ แต่ว่าผมยกตัวอย่าง นะครับ ว่าถ้ามันขยายตู้ไปเรื่อยๆ สมมุติตอนนี้มีอยู่500ตู้ ปีนี้จะกลายเป็น 5,000 ตู้ ปีหน้าเป็น 10,000 ตู้ ปีต่อไป 20,000 ตู้ อย่างเงี้ย กำไรมันจะขึ้นเร็วไงใช่ไหมเหมือนสมัยก่อนก็เป็นร้านสะดวกซื้อใช่ไหมร้านสะดวกซื้อขยายสาขาขยายไปขยายมาจากหลักร้อยเป็นหลักพันตอนนี้เป็นหมื่นสาขาละ นะครับหรือว่าอะไรที่ขยายสาขาต่างๆอันนี้ก็เรียกว่าเป็นหุ้นเติบโตนะ โดยยุคสมัยนี้อาจจะมีหุ้นเติบโตรูปแบบอื่นเช่นพวกเกี่ยวกับดิจิตอลอะไรต่างๆอันนี้ก็เราก็ไปศึกษากันหรือว่าพวกยานยนต์ไฟฟ้าที่กำลังมากำลังเติบโต นะครับหรือว่า เยอะครับผมว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นจุดเปลี่ยนแล้วนะ ผมว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นจุดเปลี่ยนแล้วนะ ก็คือจุดเปลี่ยนที่ผมเห็นก็คือ รถไฟความเร็วสูงมันจีนลาวไทยนะมาเชื่อม แสดงว่าเขาต้องเห็นแล้วแล้วก็รถยนต์ไฟฟ้าแห่มาเปิดตัวกันเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะเป็น เรียกว่าจะมีโรงงานประกอบเป็นฮับพวงมาลัยขวาของอาเซียนหรือของโลกเลยก็ได้เนาะ เป็นฮับพวงมาลัยขวาของอาเซียนหรือของโลกเลยก็ได้ นะครับตรงเนี้ยผมว่าเป็นจุดเปลี่ยนแล้วนะแล้วก็ไม่ใช่ labor intensive เหมือนเวียดนามไม่ใช่ labor intensive เหมือนเวียดนามนะครับก็คือเวียดนามเขาก็จะใช้ เรียกว่าแรงงานเป็นหลักนะแล้วก็ค่าแรงเขาก็ประท้วงกันทุกปีขึ้นกันทุกปีแหละจนถึงจุดหนึ่งแหละมันก็ต้อง ใช่ไหมนะเดี๋ยวเรามาคุยเรื่องนี้เป็นการเป็นงานอีกทีนึงแต่ผมเชื่อว่าเวียดนามเนี่ยพอถึงจุดหนึ่งค่าแรงก็จะแพงนะครับแล้วก็ เงินที่รัฐบาลทุ่มไปกับ โรงงานประเภท อุตสาหกรรมประเภท labor intensive เนี่ย ก็คือแทนที่ว่าจะมาทุ่มกับอุตสาหกรรมยุคใหม่อะไรเงี้ยนะก็ลองไปดูกันนะแต่ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรก็มีการเติบโตเขาแหละมันก็คนละส่วนกันนะ แบบที่2นะครับคือลงทุนระยะยาวกับหุ้นปันผลนะครับ อันนี้เราเข้ามาลงทุนระยะยาวนะมี2แบบแบบแรกหุ้นเติบโตนะผมก็ยกตัวอย่างหุ้นตู้กดกาแฟไปนะหุ้นร้านสะดวกซื้อนะแบบที่2ลงทุนระยะยาวกับหุ้นปันผล ลงทุนระยะยาวกับหุ้นปันผลนะก็คือตัวหุ้นปันผลเนี่ยสำหรับผมคือหุ้นที่อยู่ในอุตสาหกรรมที่ลงตัว อยู่ในอุตสาหกรรมที่ลงตัวหมายความว่าไงหมายความว่าคู่แข่งน้อยแล้วคือคู่แข่งที่เข้ามาแข่งเนี่ยก็ แหมมันจะมากินตลาดก็ยาก นะครับไอ้คนที่อยู่ได้อยู่รอดแล้วเนี่ยเขาก็กินของเขาแต่ว่าเขาก็ไม่ค่อยโต นะคือพูดง่ายๆว่า มีกระแสเงินสดสม่ำเสมอ มีกระแสเงินสดสม่ำเสมอ ทำให้เขาปันผลมาได้เยอะพอเขาไม่ค่อยโตเนี่ยเขาก็ไม่รู้จะเอาเงินไปลงทุนอะไรเพิ่ม นะครับพอเขาไม่ได้เอาเงินไปลงทุนเพิ่มเขาก็ต้องปันผลออกมานะครับแต่ว่าธุรกิจไม่ตายนะธุรกิจไม่ตายแต่เราก็ต้องติดตามไปเรื่อยๆว่าอนาคตธุรกิจจะถูก disrupt ไหม disrupt ไหมอะไรไหมเราต้องติดตามแต่ว่าตอนเนี้ยณเวลาเนี้ยช่วงเวลาประมาณสัก5ปีหรือแม้แต่10ปีเนี่ยธุรกิจเขาไม่ตายนะ แบบเนี้ย เราก็ลงทุนเพื่อรับเงินปันผลนะครับแล้วเราก็เงินปันผลเนี่ย ผมก็ใช้เงินปันผลมากินมาใช้นะผมลงทุนอยู่ตัวหนึ่งเป็นหุ้นอสังหานะทุกคนก็อาจจะทราบนะครับ แต่ผมไม่เอ่ยชื่อหุ้นนะครับผมก็เอาเงินปันผลเนี่ยเรียกว่าแค่เฉพาะเงินปันผลเนี่ยผมใช้อยู่ได้ทั้งปีแล้วอะแค่เฉพาะเงินปันผลนะผมอยู่ได้ทั้งปี จ่ายค่าเทอมลูกได้ กินใช้ จ่ายในชีวิตประจำวันได้หมดนะ แบบเนี้ยผมก็จะ secure ตัวเองในระดับหนึ่งแล้วนะครับก็ลองดูนะครับสรุป4แบบแล้วกันเนาะแต่แบ่งแบบใหญ่ๆ2แบบคือ ระยะสั้นกับระยะยาวแล้วกันระยะสั้นคือเก็งกำไรแบบ day trade เลยนะสนุกสนุกนะผมทำนะมี ผมไม่ชอบไปบอกว่าอันนี้วิธีนี้ผิดหรือถูกผมไม่ชอบแบบนั้นนะแต่ว่าผมว่าวิธีไหนที่คนคนนี้ทำแล้วได้ดีเนี่ยก็ดีสำหรับเขาไงใช่ไหมวิธีไหนที่เราทำแล้วไม่ได้ดีแสดงว่ามันอาจไม่ดีสำหรับเรานะแล้วก็อาจจะเปลี่ยนไม่เป็นไร แล้วก็เก็งกำไรด้วยปัจจัยพื้นฐานนะครับแล้วก็ซื้อหุ้นเติบโตแล้วก็หุ้นปันผลนะลองดูนะครับก็ บอกเล่าให้ฟังนะเผื่อจะเป็นประโยชน์นะครับถ้าชื่นชอบคิดว่าดีมีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ นี่มีตุ๊กตาลูกสาวผมอยู่ด้านหลัง <laughs> นะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะครับแล้วก็ถ้าใคร อยาก Exclusive นะครับใครอยาก Exclusive ก็มาลงคอร์สเรียนกับผมได้นะก็3333นะครับ เรียนแบบจุกๆเลยแล้วกันผมใช้คำว่าคำนี้แหละเนาะแล้วก็มีกลุ่มให้มาคุยกันมีกลุ่มไลน์อะไรต่างๆนะก็ใครสนใจอยาก Exclusive ด้วยกันนะครับก็เข้ามา ร่วมกันนะก็ผมก็ยินดีต้อนรับนะครับสำหรับคลิปนี้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ